ไมเคิ่ล โอเว่น อดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษได้ทำนายว่า ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า จะเป็นปีที่แมนเชสเตอร์ ซิตี้ชวดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก หลังจากที่คว้าแชมป์มาแล้ว สี่ ปีติดต่อกัน โดยเขาเชื่อว่าอาร์เซนอลจะคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้แทนที่ของทีมเรือใบสีฟ้า โอเว่นยังกล่าวว่า แม้แมนเชสเตอร์ ซิตี้และอาร์เซนอลจะยังคงติดท็อปโฟร์อย่างแน่นอน เช่นเดียวกับลิเวอร์พูลที่เขามองว่าจะยังสามารถอยู่ในกลุ่มนี้ได้ แม้จะมีความไม่แน่นอนเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงในทีมผู้ฝึกสอน อย่างไรก็ตาม เขามองว่าแมนเชสเตอร์ ซิตี้อาจจะประสบกับช่วงเวลาที่ยากลำบากใน สิบ นัดแรก ซึ่งอาจทำให้พวกเขาต้องลุ้นหนักในการรักษาตำแหน่งในกลุ่มท็อปโฟร์ โอเว่นได้ทำนายว่า อาร์เซนอลจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ โดยมีลิเวอร์พูลเป็นรองแชมป์ ตามมาด้วยแอสตันวิลล่า ที่เขาเชื่อว่าจะสร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการจบอันดับที่ สาม ขณะที่แมนเชสเตอร์ ซิตี้จะจบที่อันดับ สี่ ซึ่งหากเป็นเช่นนั้น จะเป็นครั้งแรกที่เป๊ป กวาร์ดิโอลาคุมทีมจบอันดับที่ต่ำกว่าอันดับ สาม ในอาชีพผู้จัดการทีมของเขา